โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมา spoil เกี่ยวกับ Skibidi Toilet อี พี สิบสาม ของคุณดอมสตูดิโอกันนะครับ เปิดมาเราก็จะเห็นพี่ลาดคล็อกไม่สิลาดดิวแมนอีกคนเรา แต่เราก็จะเจอกับไทเดอร์ Skibidi Toilet Titan Drillman ครับ Drillman Skibidi Toilet แล้ว Skibidi Glasses Skibidi Toilet มันก็ Skibidi Toilet ที่ใส่แมส และ Rocket Flying Rocket Launcher Skibidi Toilet และตรงนี้ Skibidi Toilet อันนี้น่าจะชื่อว่า Giant Skull Dismantler Skibidi Toilet โอเค จัดต่อไป เราจะเห็นว่า Titan Drillman ก็มีเจ้า Flying Glasses Rocket Launcher Skibidi Toilet ตัวหนึ่งบินมา และเจ้า Spider Skibidi Toilet แปลกๆ Last Speaker Man และสิ่งที่อยากรู้คือเจ้า Cameraman สองตัวนี้มาทำอะไรอยู่ แล้วเราก็ได้จะได้เจอเหมือน Flying Rocket Launcher Skibidi Toilet และ Skibidi Toilet ตัวหนึ่ง Titan Drillman ก็ยังอยู่ดีมีสุข ไม่นานก็มีเจ้า Mutant Toilet ลากตัวนี้มาแล้วเจ้า Cameraman ตัวนี้เหมือนจะถือไม้ไอ้สักอย่าง แต่ความเถื่อนไม่ได้หยุดแค่นั้นเมื่อ Last Speaker Man กดส้วมตัวนี้แล้วก็ ถีบทิ้งเหมือง อี พี ที่สิบ ยี่สิบหก ของคุณดาฟ้าบูม แล้วหลังจากนั้นก็ บูม โดนต่อยหน้า Point of View Cameraman เกือบตุย กล้องเบอร์ แต่สุดท้าย ก็มี Clockman ก็มี Cameraman ตัวหนึ่งปามา แต่ดันมีเหมือนตัวไหนก็ไม่รู้ตกมาชนเปี้ยงส่วน Skibidi ตัวนี้ก็ มีเกาะหายไป แล้วหลังจากนั้น Point View Cameraman ก็จะเจอกับ Skibidi พ่นกรด ตัวหนึ่ง ซึ่ง Point View Cameraman ก็กดส้วมมันได้ แต่เขาก็เจอกับ Skibidi ที่คุ้นๆกับในซีรีส์จริง อี พี ที่ หกสิบเจ็ด part หนึ่ง ใช่แล้วครับ มันชื่อว่า Gun Skibidi Toilet แต่นี้ Machine Gun Skibidi Toilet จู่ๆก็เกิดการระเบิดขึ้น และ Titan Drillman มา แล้วเหมือนแว่นมันแตก แล้วเราก็จะได้เจอ Flying Rocket Launcher Skibidi Toilet ที่ใบพัดเป็นวง